เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dragon Raja SEA กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะฮะวิธีการเวลอย่างไรนะครับให้ได้เวล 45 ถึงเวล 50 นะครับภายในระยะเวลาแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับสามารถทำได้นะเพราะว่าผมก็ทำให้ได้เห็นกันแล้วนะครับนี่เลเวล 45 นะครับผมเล่นเนี่ยจริงๆอยู่ที่ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับก็มีช่วงเวลาที่แบบว่านั่งฟังเพลงไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยแล้วก็ช่วงที่แบบว่าตั้งใจเล่นด้วยก็มีนะครับก็อยู่ที่ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงอ่ะไม่เกิน 2 ชั่วโมง 15 นะครับไม่เกินนี้นะครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้างน้อยเลยนะครับส่วนจะมีวิธีไหนกันบ้างนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยนะฮะ หลักๆเนี่ยทั้งหมดของผมนะครับวิธีของผมเองนะครับของคนอื่นเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้หรือว่า อาจจะมีวิธีอื่นบ้างที่ผมลืมไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีทั้งหมด 5 วิธีด้วยกันนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ใช้กับตัวเองนะครับแล้วก็ลองเล่นไปเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงทดสอบนะครับอันนี้ก็ลองมาใช้กับเซิร์ฟจริงดูนะครับก็เวลค่อนข้างไวเลยนะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เวลไม่ยากนะครับวิธีแรกเนี่ยไม่ยากครับผมก็คือทำ quest หลักไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ quest หลักไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าสมมุติเราทำ quest หลักอย่างเดียวนะครับ1ถึงเวล35เนี่ยถึง36เนี่ยจะค่อนข้างไวมากๆนะแทบไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยนะครับแนะนำนะให้ทำ quest หลักกดจิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆนะครับไวสุดๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบไม่อยากทำอย่างอื่นเลยอยากทำ quest หลักไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะ ใช้เวลาสักประมาณ3ชั่วโมงนิดๆนะครับอาจจะประมาณนี้นะครับหรือว่าสัก4ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับผม ถ้าแบบว่าไม่อยากทำอย่างอื่นนะมันยุ่งยากนะครับทำแต่ quest หลักอย่างเดียวไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่ถ้าใครอยากไวหน่อยนะครับทำถึงแค่สักประมาณเวล36 37ประมาณนี้นะครับแล้วพอนะ quest หลักนะครับแล้วมาทำตรงนี้ก่อนเลยนะฮะนี่ฮะไอ้พวกฝึกฝนนี้นะเข้ามาที่กิจกรรมนะครับวิธีที่2นะครับผมเข้ามาที่ตรงที่มันเขียนว่ากิจกรรมนะฮะ เนี่ยฮะพอเราคลิกเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะมีเนี่ยนะฝึกฝนจำกัดเวลาประลองอะไรพวกนี้นะครับนี่เราดูจากตรงที่มันเขียนว่าฝึกฝนเป็นหลักนะครับกับจำลองนะครับเนี่ย อันไหนนะครับเราสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะว่าไหนได้ EXP หรือไม่ได้นะครับเราก็จิ้มไปเลยครับผมนี่มันก็จะมีเขียนนะครับอย่างอันนี้เนี่ยได้ EXP ด้วยนะครับหรือว่าอย่างทีมล่ามังกรเนี่ยอันนี้ก็ได้ EXP เหมือนกันนะครับผมนี่ อันนี้ก็ได้ EXP นะครับได้ EXP มันได้ EXP แทบจะหมดนะครับถ้าจากที่ผมดูนะครับได้ EXP หมดเลยนะเนี่ยได้ EXP หมดเลยนะครับเนี่ยเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยนะครับว่าฝึกฝนเนี่ยเป็นที่ที่ได้ EXP เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆนะครับเรียกได้ว่าเยอะสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ และใช้เวลาไม่เยอะด้วยนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็มีนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ย เห็นไหมอย่างรางวัลผู้เฝ้ายามเนี่ยก็จะสามารถทำได้วันละ12นะครับผมทีมล่ามังกรเนี่ยเข้าได้ทีละ5ครั้งนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าอย่างเฮอริเคนเนี่ยที่เป็นแข่งรถนะครับก็สามารถเข้าได้วันละ2รอบเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นเนี่ยก็ต้องรอรีวันใหม่นะครับถึงจะสามารถเข้าเล่นได้นะครับอันนี้เนี่ยจะรีให้ทุกวันนะครับแล้วก็เรานะครับเวลาทำตรงนี้นะครับให้แนะนำนิดนึงนะครับผมดูที่ขวามือตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดวงตานะครับกิจกรรมที่ตาดาวได้รับ EXP เดี่ยวทุกวันนะครับผมคลิกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเขียนนะครับ EXP เดี่ยววันนี้นะครับ ผมทำไปทั้งสิ้น 60% แล้วนะถ้าเต็มหลอดเนี่ยหรือว่าเต็มร้อยของมันเนี่ยก็จะไม่สามารถได้แล้วนะครับผมหรือว่าจะได้น้อยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็แนะนำดูกันหน่อยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำนะครับจำกัดเวลาอะไรพวกนี้เนี่ยแนะนำเลยเข้าไปทำเลยนะครับไม่เสียหายแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยเยอะจริงๆเยอะจริงๆผมขอบอกเลยละ <laughs> ผมได้เลื่อนเวลนะตรงนี้เลยนะมันง่ายจริงๆฮะส่วนอันต่อไปนะอันต่อไปเนี่ยเป็นอาชีพรองนะครับผมอาชีพรองหรือว่า ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเข้ามาที่สถานะนี่ครับผมเข้ามาที่รูปบวกขวามือล่างนี้นะครับผมปุ๊บคลิกเข้าไปฮะแล้วมาที่สถานะนะครับผมนี่วิธีที่3นะฮะวิธีที่3เนี่ยจะเกี่ยวโยงไปถึงนี่ครับเห็นไหมพลังใจตรงนี้นะครับหลอดพลังใจตรงนี้นะครับ มันจะรีให้เราทุกๆวันนะครับแต่ว่ารีไม่เต็มนะครับตรงหลอดพลังใจเนี่ยคืออะไรเอาไว้ใช้นะครับเป็นเหมือนค่าพลังงานนั่นเองที่ไว้ใช้ลง quest ลงกิจกรรมลงด่านอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมันมีประโยชน์ยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเก็บสะสมได้นะครับจนเต็ม 2,500 เลยนะครับผมแต่ว่าเวลามันรีให้แต่ละวันเนี่ยมันจะรีไม่ถึงนะครับผมไม่แน่ใจว่ารีเท่าไหร่อาจจะสัก300 400 500อะไรประมาณนี้นะครับต่อวันนะครับจะเก็บสะสมไว้ถึง 2,500 ก็ได้แต่ว่าผมแนะนำนะครับให้ทำทุกวันนะครับจะดีกว่านะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนี่ครับผมเนี่ยนะครับอาชีพรองตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด2อันใช่ไหมครับเส้นทางอาชีพนะครับก็คือเส้นทางอาหารเนี่ยก็จะเป็นเชฟนะครับผมมีให้เลือก2อันนะครับแล้วก็ซูเปอร์สตาร์นะซึ่งผมเนี่ยเลือกซูเปอร์สตาร์มาใช่ไหมแล้วก็คลิกเข้าไปครับในอาชีพเนี่ยอาชีพรองเนี่ยเรียกว่าอาชีพรองแล้วกันนะในอาชีพรองตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีนะครับให้เราทำ quest นะเห็นไหมจะมีหลอดนะครับ หลอดเงื่อนไขเลื่อนขั้นต่อไปเนี่ยทั้งหมด3หลอดนะครับผมก็จะมีความสามารถ C สไตล์นะครับแล้วก็การแสดงนะครับเราสามารถเลือกทำหลอดไหนก่อนก็ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม EXP ให้เหมือนกันนะฮะอ่ะเนี่ยเราทำ quest ไปเลยนะอย่างผมทำอันบนเนี่ยผมกดไปเลยนะกดไปปุ๊บอันนี้เนี่ยก็จะมีให้เรานะครับเลือกทำได้เลยนะครับทำ quest ทำกิจกรรมของมันนะอ่ะอย่าง เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงเพลงนะครับมันก็จะมีบอกนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลา30วินาทีนะครับเนี่ยนะมันก็จะพาเรามาเลยนะครับแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นอัตโนมัติให้เราทั้งหมดเลยนะครับเราดูที่แค่ตรงนี้ครับเห็นไหมรูปไม้นะครับ นี่ตรงกลางจอนะเห็นไหมที่มันจะมีหลอดโหลดตรงนี้นะครับผมเราก็รอโหลดให้เต็มนะครับ30วินะครับเนี่ยมันก็จะใช้1ครั้งเนี่ยมันก็จะใช้เดี๋ยวผมรอให้ดูเลยกันว่าใช้พลังใจเท่าไหร่นะครับพลังใจเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะมันเป็นเหมือนพลังงานนะครับที่เอาไว้ใช้ในตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเสียเท่าไหร่ได้ EXP เท่าไหร่นะครับปึ๊บ ครบรอบหนึ่งเห็นไหมใช้ไป12นะครับ12แต้มนะครับ EXP เนี่ยขึ้นมา 50,000 กว่านะฮะเยอะไหมครับถือว่าเยอะมากๆนะครับเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมไม่แนะนำนะไม่ต้องเก็บสะสมไว้หรอกนะครับ ใช้ไปเลยใช้ไปเลยใช้ทุกวันเนี่ยเวลเราเนี่ยจะนำกว่าชาวบ้านเขานะครับทำยังไงให้เวลได้ไวนะเวลไวกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยแนะนำนะครับวิธีนี้เนี่ย 2-3 วิธี4วิธีที่ผมแนะนำเอามาให้เนี่ยคือไวที่สุดแล้วนะครับแนะนำเลยนะในช่วงแรกๆนะครับเนี่ยเห็นไหมปุ๊บ นี่ครับดูหลอดเวลตรงข้างล่างซ้ายมือนะครับ โอ้โหเด้งแบบผุบๆๆเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ข้อดีของอาชีพเสริมเนี่ยมันช่วยทำอะไรได้นะครับไอสถานะพวกนี้มันทำพวกบัฟยาขายพวกอะไรพวกนี้ได้นะต่างๆนานานะส่วนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกในทีหลังนะครับตรงนั้นค่อนข้างมีประโยชน์นะครับไปดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะวิธีต่อไปเนี่ยวิธีที่4นะครับผมวิธีที่4เนี่ยทำอย่างไรนะวิธีที่4เนี่ยเราต้องมีคู่หูก่อนนะครับคู่หูหาจากไหนฮะนี่เข้ามาที่คลิกที่รูปบวกเหมือนกันครับผมปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมแล้วมันจะมีเขียนว่าคู่หูนะครับเราก็คลิกเข้าไปฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีคู่หูอยู่แค่2ตัวนะครับก็คือ3ดาวและ4ดาวนะครับเดี๋ยวผมมาที่รับสมัครก่อนละกันนี่ มันจะมีให้เราเนี่ยสุ่มฟรีด้วยนะคู่หูคืออะไรมันก็เหมือนสุ่มกาชาฟรีนะครับนี่จะเป็นสุ่มแบบธรรมดานะครับกับสุ่มแบบสีทองนะให้สแกนนิ้วมือนะครับซึ่งผมเนี่ยมีสิทธิ์สุ่มฟรีอยู่นะครับก็ใช้สุ่มฟรีไปเลยนะครับปึ๊บดูครับว่าจะได้คู่หูระดับไหนนะครับ คู่หู2ดาวนะฮะ <laughs> โอ้เกลือก็เกลือจริงๆนะครับราชาเกลือนี่เกลือจริงๆนะครับเนี่ยพอได้คู่หูมาแล้วใช่ไหมครับเรามาที่ตรงที่มันเขียนว่ารางวัลข้างล่างนี้นะฮะเนี่ยแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเนี่ยมีสีเขาเรียกว่าอะไรสีธรรมดานะครับสีม่วงแล้วก็สีออกเหลืองๆทองๆนะครับอย่างสมมติเราส่งออกอันนี้ใช่ไหมฮะปุ๊บเราก็เลือกเลยครับคู่หู3ตัวนะครับ เราก็กดยืนยันส่งนะเห็นไหมอันนี้เนี่ยก็จะได้ EXP 25,000 นะครับ 25,000 ถ้าสีม่วงเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับสีทองเนี่ยหรือสีเหลืองเนี่ยอยู่ที่ 40,000 นะครับอย่างเราส่งออกนี้เราก็ต้องใช้ตัวที่ไม่ซ้ำกันนะครับอีก3ตัวนะครับระดับ B นะครับนี่ ก็มีคู่หูไว้เยอะๆมันก็ดีนะครับเนี่ยเราสามารถส่งออกได้ตรงส่วนของนี้เนี่ยก็จะได้ EXP อีกด้วยนะครับถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผมชอบมากๆนะวิธีการหา EXP หรือหาเก็บเวลอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยซ้ำกับเกมอื่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยจำเจเลยนะฮะ ส่วนสำหรับวิธีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหมือนเกมอื่นๆทั่วๆไปเลยนะครับก็คือ ตีมอนเก็บเวลหรือฟาร์มทิ้งไว้นั่นเองนะครับนี่อย่างที่ผมทำอยู่นะครับง่ายๆเลยนะครับคลิกมาที่ข้างบนนี้นะครับซ้ายมือนะครับกดที่ฝึกซ้อมนะครับนี่แล้วมันก็จะมีเมืองให้เราเลือกนะครับอย่างผมเนี่ย เวล 45 นะครับแล้วก็มาคลิก rate อยู่ที่ประมาณเลเวล 40 ถึง 49 นะครับคลิกเข้าไปเลยครับผมปุ๊บ นี่แล้วก็กดเข้าร่วมนะฮะ นี่โหลดปุ๊บ มันก็จะมีปุ่มเข้าร่วมมาให้นะแล้วก็คลิกเข้าร่วมแล้วปุ๊บก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับและที่ข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับคือตรงนี้เนี่ยมอนเกิดตลอดเรื่อยๆนะครับเราสามารถยืนตีได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ที่จะเห็นหลักๆเลยเนี่ยคือขวามือเห็นไหมครับขวามือตรง quest นะครับมันจะมี quest ส่งมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ยอย่างสมมุติเราเข้ามาถึงปุ๊บมันก็จะมีให้เลยตีครบ25ตัวนะครับแล้วเดี๋ยวพอตีครบเสร็จปุ๊บมันก็จะส่ง quest ให้อัตโนมัติอีกนะครับเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ย เราแทบไม่ต้องทำอะไรเองเลยนะปล่อยทิ้งไว้ได้เลยเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับหรือว่าเวลาน้อยหรือว่า ปั้นหลายๆเกมเนี่ยอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับทิ้งเวลาทิ้งเวลทิ้งอะไรไว้ได้เลยอาจจะได้เวลน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าเราสามารถเปิดได้ทั้งวันเลยนะครับตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยนะสำหรับผมนะผมว่าค่อนข้างมีประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็ไม่เหมือนเกมอื่นนะครับที่ว่าแบบ ตีมอนทีละตัวนะตัวนี้ได้ EXP เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอันนี้จะไม่เหมือนนะครับอันนี้คือ มันต้องตีให้ครบตาม quest ของมันนะครับแล้วเดี๋ยวมันส่ง quest ให้ปุ๊บ EXP ถึงจะเด้งขึ้นนะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆของเกมนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเวลของผมนับให้ได้ยังไงให้ไวกว่าชาวบ้านเขานะเพราะว่าผมมาเล่นวันนี้เนี่ยวันที่2วันที่2หลังจากเกมเปิดนะครับวันที่2หรือวันที่3นั่นแหละ ผมก็ใช้เวลาเวล2ชั่วโมงเท่านั้นเอง ก็เวล45แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะเอาให้ถึงสักเวล50ละกันก็พอแล้วโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ